สวัสดีครับ วันนี้ มาทำ L-sit เล่นกันนะครับ มา ก็จะเป็นการบริหารคอแล้วก็ ช่วงหน้าอกนะครับ <coughs> วิธีทำก็คือทำมือเป็นรูปถ้วยครับ จะดันขึ้นไปครับ แล้วก็เกร็งตัวอยู่กลางอากาศทำจัดตีนให้สวยงามครับ เกร็งไว้ทั้งหมดครับ แล้วเวลาดันขึ้นไปครับ ต้องถอยตูดมานิดนึงเพื่อรักษา balance นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำมือเป็นรูปถ้วย มันจะสูงไม่พอในการดันขึ้นไปนะครับ ต้องทำมือเป็นรูปถ้วยนิดนึง ก็ มือรูปถ้วยครับ เกร็งปลายขาครับ พอผมทำผมจะไม่พูดนะครับ มันใช้พลังงานเยอะ แล้วเกร็งไว้ให้นานที่สุดนะ ผมน่าจะได้ประมาณสักสองวินาที ก็มาเล่นดูครับ ดันขึ้นไปครับ เกร็งครับ แล้วค่อยถอยน้ำหนักมาข้างหลังครับ แล้วก็ยกขึ้นทุกอย่าง ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเล่นกันดูครับ เจ็บมือนิดนึงนะ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย